โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะ วันนี้ครูบีมก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องแนวทางการ สร้างความเป็นธรรมในสังคมนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับครูบีมจะมาเรียนหนังสือนะ เพราะว่าไม่ได้ไปเรียน 5 วันแล้วนะครับ ไม่ได้เรียนหลายวันแล้วเนาะ เพราะว่า ครูบีมไปหาหมอนั่นเองนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าครูบีมเครียดมากเลยนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ การสร้างความเป็นธรรมให้เกิดนะครับ ให้เกิดในสังคมนะครับ ในสังคมวิธีการหนึ่ง นะคือการสร้างนะคือการใช้ ระบบนะ อันนี้เรามาเรียนออนไลน์นะท่านผู้ชม อ่ะก็คือ ระบบรัฐสวัสดิการนะ เพราะ เป็นการสร้างหลักนะครับ ประกันในการดำรงหมายถึงเช่นอุบัติเหตุอะไรนี่แหละรถชนกันอะไรเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้ของทวีปแอฟริกาใต้อะไรนี่แหละ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคไหมกับสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ ในการดำรงชีวิตแล้วก็อย่างมีคุณภาพแล้วก็ แก่ประชาชนแล้วก็อย่าง เท่าเทียมกันอะไรนี่แหละนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผลกระทบที่ประชาชนได้รับ จากนโยบายการพัฒนาประชาชนประเทศนะครับ ไม่ใช่ประชาชนนะขออภัยนะ ประเทศนั้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ อ่ะ ก็คืออย่างนี้นะครับครูบีมจะให้งานตรงนี้นะครับ ก็คือ อันนี้จะไม่เอาตรงนี้นะครับ ครูบีมจะไม่เอาตรงนี้นะครับ 2.3 นะครูบีมจะเอา 2.3 ด้วยนะครับ ถ้า เอา 2.3 ด้วยนะนักเรียน นะมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเอาเป็น รัฐสวัสดิการนะครับ ก็คือหมายถึงตรงเนี้ยนะ อย่างเช่นอะไรเท่านี้เท่านี้นะ แล้วก็ รัฐที่กำหนดนะครับ นโยบายนะครับ เน้นการสร้างหลักนะครับ ประกันในการดำรงชีวิตที่มีนะครับ คุณภาพแก่ ประชาชนอย่าง เท่าเทียมกันนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหมแล้วก็เพื่อ บรรเทาผลกระทบที่ ประชาชนนะครับ จะได้รับ นะครับ นโยบายนะครับ การพัฒนาประเทศนะครับ จดแค่นี้พอนะโอเคไหมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็คืออย่างนี้เลยนะ มาจดที่ตรงนี้นะครับ มาจดที่คำว่า 1ด้านรายได้ 2ก็คือการ ด้าน การ สร้างหลักประกันในชีวิต 3ก็คือ ด้าน บริการสังคมนะมาจดตรงนี้เลย มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับให้ทุกคนจดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคครับไปจดการบ้านกันดูนะครับ ไปแล้วครับ